मुझे प्यार।
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sahayhnan The Holster นะครับ วันนี้แนะนำซองปืนของWalther PPK นะครับ เป็นซองที่ลูกค้าอยากได้แบบใส่ในกระเป๋านะครับ ไม่มีคลิปหนีบนะครับ ดูรูปร่างหน้าตานะครับ อันนี้พยายามกดรีดตามตัวปืนให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าชอบนะครับ ชอบการกดลายนะครับ แต่มันก็จะได้ร่องไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข้างในเป็นซับในหนังแกะมันจะเป็นหนังนิ่มนะครับ ขออนุญาตถอดโมเดลปืนออกนะครับ ดูด้านในนะครับ เป็นซับในหนังแกะสีแดง นะครับ ซับในหนังแกะสีแดง อันนี้ไม่ต้องกลัวด้านในที่เป็นกระดุมนะครับ เพราะว่า เราใส่กระดุมเข้าก่อนที่จะใส่ซับในนะครับ เพราะฉะนั้นด้านในไม่มีส่วนไหนที่เป็นโลหะนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ Sahayhnan The Holster นะครับ หรือตาม เพจ เฟสบุค นะครับ ผมจะแปะเพจ เฟสบุค ไว้ให้นะครับ สนใจทักมาสอบถามเรื่องราคาก่อนได้ครับ ขอบคุณครับ
दिल में है आती बहारें, जब जब तुमको।